2 ครั้งครับ
นี่เป็นที่มาที่ไปของทั้งสองคนครับต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาครับโฮมูระ record ในรูปแบบมวยไทยเขาอาจจะดูน้อยไปนิดแต่ในรูปแบบมวยไทยสมัครเล่น
ครับ
นักชกรายนี้โชคโชนครับในรูปแบบมวยไทยล่าสุดคงจำกันได้ครับยกที่2เท่านั้นครับใช้หมัดปิดเกมคู่ต่อสู้ของเขาที่เวทีราชดำเนินแห่งนี้ครับขณะที่จอมโหดเล็กเองนี่3ไฟต์ล่าสุดชนะไฟต์เดียวสถิติเหมือนกับโฮมูระเลยต้องบอกว่าถูกที่ถูกเวลาครับ100 ปอนด์ร้อนวิชาพลาดไม่ได้ครับออส
แล้วก็คู่แรกที่รอคอยนี้ไม่เคยสร้างความผิดหวังนะครับ ไม่ว่าผลจะออกมาใครแพ้หรือชนะแต่ว่ามันดุเดือดทุกคู่ครับที่เราจัดมานะครับในศึกเพชรยินดีนะครับ กรรมการชนินเทพสุพรรณชี้ขาดด้านบนนะครับให้คะแนน3ท่านมีสายยันเรือนเรืองสัตตาสุภาใสและก็ชัยยุทธขำนเรศครับ100 ปอนด์ร้อนวิชาอย่างที่พี่ติ๊บได้เรียนไปนะครับ โฮมูระวอวันชัยนักมวยญี่ปุ่นที่มาชกในบ้านเราแต่ละรายนี่ไม่
และกัน ผลิตภัณฑ์ CP ธุรกิจ 5 ดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทร 02-800-8000 ขอบคุณบริษัท CPF Restaurant and Food Chain จำกัด ผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่าง 5 ดาว บริษัท CP เมจิจำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายแล้วนี้ต้องขอบพระคุณนะครับ ESV มวยไทยพร้อมด้วยสนามมวยเวทีมวยราชดำเนินขอขอบพระคุณครับ
เริ่มแล้วครับยกแรกคู่แรกศึกเพชรยินดีครับ 22 มิถุนายน 2566 โดยโปรโมเตอร์โบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับ คู่นี้พลาดไม่ได้อย่างที่เกริ่นฟอร์มกันไปครับพี่บอลเรียนให้ทราบแล้วครับอย่างที่ออสบอกครับว่าเป็นประเภทที่คู่แรกนี่ไม่ดูไม่ได้จริงๆครับออสโฮมูระนี่จากโยโกฮาม่าครับแข้งขวาเปิดเกมเดินเข้าหาครับจอมโหดเล็กแข้งซ้ายจากบุรีรัมย์ครับเดี๋ยวดูครับโยโกฮาม่ากับบุรีรัมย์เป็นยังไงครับซ้ายขวาแลกกัน
ระยะทางอาจจะไกลกันนิดนึงนะครับโยโกฮาม่ากับบุรีรัมย์ครับแต่ว่าบนเวทีเจอกันได้ครับขวากับซ้ายนะครับโฮมูระววันชัยนี่ยืนมวยเป็นมวยขวาครับส่วนจอมโหดเล็กศิษย์ครูเยี่ยมนี่ยืนมวยเป็นมวยซ้าย มาเก็บตัวกับพี่นุ้ยสี่มุมเมืองครับมาล็อกเอาละครับ มวยต่างชาติส่วนใหญ่เจอลูกแบบนี้และแก้ไม่ได้ต้องมาดูมวยญี่ปุ่นคนนี้ครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหสอดใน
ไม่กันล็อกเหนียวตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
โอ้โห โอ้โห ดูครับมา
ไม่ธรรมดา
อาจจะต้องดูนะคุณติ๊บนะ เจอวงในแล้วมาจะไปเป็นหรือเปล่าครับ มาแต่ว่าเกจิหลายๆท่านบอก โอ้โห ไฟแดงญี่ปุ่นคนนี้โฮมูระนี่ครบเครื่องเลยครับพิกัดน้ำหนักนี้ด้วยครับ ประมาณ100 ปอนด์101โอ้ย มาจังหวะหวาดเสียว แล้วก็แจ้งรางวัลก่อนนะครับ จากคาทัสนะครับสำหรับรางวัลคนแพ้หัวใจไม่แพ้ครับ คาทัสจะมีรางวัลมอบให้ 3,000 บาทนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักมวยที่แพ้ภายใน 3 ยกนะครับ คาทัสพร้อมสนับสนุนเพื่อให้ผู้แพ้กลับมาเป็นผู้ชนะในวันหน้า คาทัสจัดให้ได้ไปต่อขอขอบคุณครับ
ทักทายเล่นหนักๆแรงๆครับในช่วงนาทีสุดท้ายของยกแรกครับทางด้านของโฮมูระเจาะยางเข้าไปก่อนครับแม่เขามาจากโยโกฮาม่ายี่ห้อยางนี่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งอยู่แล้วแต่ว่าพยายามจะเจาะยางจอมโหดเลยครับเป็นยังไงเดี๋ยวดู
มาไกลมาไกลนะครับจากโยโกฮาม่าครับ โฮมูระครับวันนี้อาจจะมาโชว์คู่แรกช่องทูได้สวยมากน้อยแค่ไหนครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่มวยญี่ปุ่นชนะไปแล้วนะครับคู่แรก
จิ้มท้อง
ขยับหาช่องเจาะเลยนะครับจอมโหดเล็กนี่เป็นประเภทแบบครบเครื่องเลยครับเดินได้ถอยเป็นหมัดมาดูในครับในยัดไปโฮมูระยัดคืนมาครับไม่มีใครยอมใครตั้งแต่ยกแรกแล้วครับ
โอ้
นี่ครับโอ้โหเปิดเกมเร็วเลยครับไฟล่าสุดไฟแดงนี่ชนะน็อกนะครับชนะน็อกนักชกไทยครับก็คือเจ้าลุง 3BB ลุง 3B ครับลุง 3B ที่แห่งนี้แหละครับราชดำเนิน ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์ขอบคุณท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงนะครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอบคุณเครื่องดื่ม M150 น้ำมันตรากุ้งคู่แก้เคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยอาการคันผลิตจากประเทศสิงคโปร์พร้อมด้วยบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอขอบพระคุณครับ
ครับก็ต่อครับยกที่2ครับยกแรกนี่นายเห็นไปแล้วครับว่าทั้งคู่ใกล้เคียงกันไม่ยอมกันโฮมูระมีแข้งครับคอยเจาะยางครับหมัดตามมาขณะที่จอมโหดเล็กเองมีแข้งซ้ายคอยโต้ครับยกนี้โฮมูระเปิดเกมเดินเร่งเร็วกว่าเดิมครับออส
น่าสนใจนะครับว่าจะจบลงแบบไหนล้วงท้องไปทีหนึ่งนะครับโฮมูระมวยญี่ปุ่นยุคนี้นี่น่ากลัวครับมีทั้งแมโคจิก็มีนะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา วงในล็อกเหนียวเหนียวเป็นของจอมโหดเล็กครับต้องมาดูว่าโฮมูระนี่จะแก้ลูกล็อกคอเหนียวเหนียวแบบนี้ยังไงครับ
โอ้โหดูยิงกำปั้น
โอ้โห จิ้มท้อง
โอ้โหนี่ครับมาดูน่ากลัวเลยครับมาแต่ว่าดูเดี๋ยวดูครับนักชกจากบุรีรัมย์ของเราฝ่ายน้ำเงินครับมาเขาบอกโอ้โหกระดูกโอ้โหดูแหมขวาง
เอา
<laughs> น่ากลัวเลยครับ
โอ้โหดูครับเข้มข้นตั้งแต่ยกที่2เลยครับดูครับ ครับจิ้มท้องเข้าไปโฮมูระพยายามจะล็อกเจ้าโหดไม่ล็อกครับผลักไปแล้วเตะซ้ายไม่ถึงโฮมูระเดินมาขวาก็ไม่ถึงครับห่างไปสับยางเข้าไปติดบังโยกเข้าไปใกล้ๆเจ้าโหดเขี่ยโฮมูระต่อยท้อง
กำปั้นนี่น่ากลัวเลยนะครับโฮมูระจากญี่ปุ่นครับแข้งขวายัดเข้าไปครับจอมโหดเล็กนี่เอาซ้ายมาเกี่ยวล้วงท้องขึ้นบน
โอ้
ในคีบยกไม่ยกแม่โฮมูระก็มีคีบคอยกไป
ไอ สี่ครับ
จอมโหดเล็กตีมาครับตีไปขวางไว้แทงมาตีคืนเอาล่ะครับตอนนี้เน้นหนักที่เข่าครับ
ไอ โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาโยโกฮาม่าปะทะกับบุรีรัมย์ครับ เดินเปิดเกมเข้าไปด้วยครับขวาไปก่อน
โอ้
ซ้ายหลุดครับซ้ายหลุดจอมโหดเล็กนี่ครับ มา ขยับมาล่อให้เจ้า นักชกญี่ปุ่นเดินติดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีเอียงมีเอียงมีเอียงครับ
โอ้โดนหมัดเอา โฮมูระแม่ต่อยได้ก็ดีครับแต่ว่าโดนเข้าไปเมื่อกี้นี่หน้าหงายเลยครับ เกมตรงนี้วงในคนหนึ่งล็อกครับเนี่ยโฮมูระพยายามจะสอดในแต่ว่าสอดไม่ถนัดก็ตีสู้ไปก่อนครับกรรมการถือว่าติดมุมตีกันไม่ถนัดต้องแงะต้องงัดแยกแล้วก็ดึงออกมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีกับ30วินาทีสุดท้ายยกนี้ครับ
โอ้โหตื่นเต้นอาแม่หลุดโดนนะครับนี่แหละครับคุณภาพการทำงานของทีมงานเพชรยินดีเสียเนาเสียโบ๊ทเสียตังจัดให้ครับอ้าวขึ้นคอเด้งไปีก่อนขวางไว้ขวางอยู่ไม่อยู่ทั้งจอมโหดเล็กพยายามจะคีบมาแต่ว่าโฮมูระขวาง
โอ้ โอ้ ต สี่
ปลายยกตีมาตีคืนในช่วงท้ายๆครับโอ้โห
ครับ โอ้ ตี
การซ้อมยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับกรรมการแยกมาในช่วงท้าย หมดมา
โอ้ ยหมัด
นำนะครับรีไฟแนนซ์รถยนต์ต้องที่คาทัสจัดที่ไหนไม่ผ่านครับให้มาจัดที่คาทัสรถผ่อนอยู่ก็กู้ได้หรือว่ารถผ่อนอยู่ก็สามารถซื้อขายได้นะครับอนุมัติง่ายทุกอาชีพคาทัสเป็นหนึ่งในเรื่องรีไฟแนนซ์และปิดเล่มรถยนต์ปรึกษาฟรี 0815553555 พร้อมด้วยเครื่องดื่มลิโฮครับขอขอบพระคุณครับ
สองยกผ่านไปครับแม่ต้องบอกว่าความมันความเข้มข้นขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับยกที่แล้วนี่เห็นแล้วครับปลายยกครับทั้งคู่มีหมัดชัดเจนครับที่น่ากลัวต่อยหน้าสั่นหน้าสะเทือนแล้วก็ดูเหมือนว่า3นาทียกที่แล้วจะไม่พอว่าปลายยกนี่มีอาวุธหนักๆแรงครับยกนี้มาโฮมูระเน้นหมัดครับจอมโหดเล็กก็ไม่หนีไม่ถอยครับตั้งหลักตั้งลำโต้ทุกดอกครับออส
มาตอนนี้วัดกันแล้วนะครับนอกกับในครับถ้านอกโฮมูระมีหมัดถ้าในจอมโหดเล็กมีในเหนียวเหนียวครับล็อกได้สวยนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยขยันยกเท่าไหร่ครับจอมโหดเล็กมา
โอ้ลื่น
ลื่นไม่ได้โดนอะไรครับ
มา อันนี้ครับนายมาเริ่มจับได้จอมโหดเล็กมาแต่ว่าขวางอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ลาก
ดูครับมาแต่แกก็ไม่มีคอพับคออ่อนเหมือนกันนะครับมาหน้าเชิดตั้งตรงเหมือนกัน
จังหวะโต้จังหวะสวนจังหวะทอนีทำได้ดีแต่ว่า ล็อกทรงมวยลูกมวยมันดูไม่สวยแล้วครับโฮมูระแต่ว่าดูจังหวะนี้ครับชดเชยด้วยแข้งขวาสองแข้งดูนายครับจอมโหดเล็กพยายามคืนได้ไหมแต่ว่าโฮมูระชิงตีก่อนเลยครับสอดในแล้วเสียบขวาจอมโหดล็อกได้ดีตีได้ไปคืนครับเอาตีกันแล้วค่ะโฮมูระพยายามจะตุยทองแล้วเด้งตีโอ้โห ดูครับทีต่อที
ล็อกคีบกดมาล็อกสวยนะครับแต่ว่ายังตีไม่เน้นเท่าไหร่
โอ้ยเลือดมาแล้ว
กำเดาทะลักแล้วครับจากบุรีรัมย์โฮมูระเดินขยับหาช่องโอ้ซ้ายเกี่ยวได้อ้าวหมุนไปหมุนมาไม่ล้มนะครับ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหนี่เลยครับมาวัดกันเลยครับโอ้โหเวลานอกนี่
โอ้โห
โอ้ย นอกนี่โอ้มีโอกาสลุ้นด้วยกันทั้งคู่เลยครับมาดูครับ มา
โอ้เสียบ
อุ้ยดูคุณเต็มดู
เอา โอ้โหดูครับแทงแหลมๆเข้าไปต่างคนต่างโดนแต่ว่าชุดเมื่อสักครู่นี้ครับจอมโหดเล็กดูว่าต้องออกมาคิดก่อนครับว่าเอายังไงต่อดีเอาหายใจยาวๆแล้วจับในเสียบคืนทันทีครับเด้งเข้าไปหมุนตีจอมโหดโฮมูระเด้งคืนโอ้โหทีต่อทีใครดีใครอยู่ครับแบบนี้
นี่แหละครับคู่แรกที่รอคอย100 ปอนด์มาซัดกันแบบนี้นี่โอ้มวยในรุ่นใหญ่มีเขินเลยครับกรรมการออกแรงแยก
โอ้โห
วัดใจวัดดวงวัดอาวุธกันแล้วครับตอนนี้
โอ้โหโปรโมเตอร์โบ๊ทมาจัดได้เบียดจริงๆครับโอ้โหดูจอมพลเล็กเอา
เสียบ
มาดูครับ โฮมูระแดงโอ้โหดูครับสุดมันเลยครับคู่นี้มาอยู่ในช่วงปลายยก3ครับไม่สนครับเดินเปิดเกมเข้าไปขวาไป จอมพลเล็กง้างซ้ายคืนมาหมดยก3เสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของศึกเพชรยินดีของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับ
ตามกันต่อยกที่4ครับ3ยกที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าใส่กันไฟแลบตรงนี้นี่แทบสวมหน้ากากทำไมครับเพราะว่าพลิกไปพลิกมาฝุ่นตลบแต่ว่านาทีนี้โฮมูระคีบแล้วกระซวกเข่าศอกมาไหมโอ้ศอกไม่มาแต่ว่ายัดเข่าได้สวยๆครับ
ใครตีใครครับโฮมูระก็มีเข่าด้วยนะครับจอมโหดเล็กอยากจะทำอะไรต้องรีบทำหน่อยนะครับไปยืนคุยกับมวยญี่ปุ่นคนนี้ไม่ได้ครับ
เร็ว
ในคีบแล้วสอดแขนล็อกได้ยกไหมตีมาตีคืนได้ไหมมามันใกล้เชือกกรรมการเลยแยกก่อนครับ
โอ้โหดูครับวันนี้มาคู่แรกคู่เปิดหัวมาคนละแข้งคนละแข้งมาในจับโอ้โหดู สุดๆจริงๆครับตอนนี้ จอมโหดเล็กเด้งกรรมการแยกก่อนครับ
เป็นเกมที่เข้มข้นครับตอนนี้ครับสถานการณ์ก็กดดันให้จอมโหดต้องเร่งออกอาวุธแล้วครับแต่ว่ายังเป็นไปได้ครับเพราะว่าแข้งซ้ายที่มาไม่หยุดดูในล็อกได้ตีได้ไหมหักมาหักแม่จังหวะเสียบไม่ได้ครับโฮมูระชิงตีแปะไว้ก่อนครับ
ถือว่าสุดยอดทั้งคู่เลยนะครับโฮมูระจากญี่ปุ่นก็ไม่ธรรมดาฝีมือวงนอกนี่ต้องบอกว่าชัดเจนเลยครับจอมโหดเล็ก ในเหนียวแต่ว่าแหมกว่าจะเข้าไปถึงตัวก็รับแข้งไปก่อนติดตัวแล้วยกได้ไหมตีมายัดคืนไปครับมาตั้งแขนสู้ไม่มีใครยอมแทงมาแทงคืนเอาแทงไปโอ้มา
โอ้โห เอาใครโอ้โห
ตอนนี้ทีต่อทีนี่มาโฮมูระไม่ได้เป็นรองแล้วครับวงใน
คนไหนมวยไทยคนไหนมวยญี่ปุ่นไม่รู้ครับพี่บอลตอนนี้
โอ้โหดูคุณติ๊บมาหามวยเข่าเล่นวงในเลยครับโฮมูระ ดูมานี่ครับมาขวางขวางโอ้โหกรรมการชนินแกะมาก่อนครับมาเปิดหัวแบบนี้ เกินบรรยายเลยครับติดเข้าไปโฮมูระนี่ครับมาจอมโหดเล็ก ยกนี้เขาบอกยก4จะเป็นเขตแดนมวยเข่าแต่ว่ายังไปได้ไม่จะแจ้งนะครับจอมโหดเล็กแต่จับได้
เอาสัญญาณแบบนี้ก็ดูดีขึ้นมาแล้วครับทางด้านของจอมโหดเล็ก
เสียบเข้าไป
พี่แฟนมวยนี่ส่งเสียงช่วยบนล็อกเวทีครับเอาลุยต่อเจ้าเมเล็กลุยเข้าไปแต่ว่าโฮมูระนี่มีแข้งคอยสกัดกั้นไม่ยอมให้จับเข้าเอาทั้งหมัดทั้งแข้งจังหวะนี้จอมโหดล็อกได้โฮมูระชิงตีคอจอมโหดก็เสียบยัดเข้าไป
อีก30วิครับปลายยกที่4ครับ โอ้โหสู้กันได้ถึงพริกถึงขิงเลยครับ100 ปอนด์ร้อนวิชาครับ โฮมูระก็ไม่ถอยด้วยจอมโหดเล็กก็ขึ้นคอเอาตีเอาล็อกมาแปะบิดมาตี อะไรก็ยังเป็นไปได้ครับตีได้ไหมมาโฮมูระก็ยกเข่าบังไว้ก่อนครับกรรมการแยกปลายยกที่4ครับ
โอ้โห
โอ้โหดูครับ มาทีมเยือนนะครับฝ่ายแดงโฮมูระ
โอ้โห
สุดมันเลย
หรือไม่หรือว่าโฮมูระเองก็จะ รักษามาตรฐานเขาได้ดีหรือไม่ครับพี่บอล
โอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับหากับอีก3 นาทีที่เหลืออยู่ครับ ตอนนี้มากลายเป็นจอมโหดเล็กครับมาต้องเดินเปิดเกมครับโอ้โหมวยเข่าแต่ว่าวันนี้มายังอาศัยลูกเก่งลูกถนัดไม่ค่อยได้ครับสำหรับจอมโหดเล็กดูครับมากรรมการชนินมาแยกว่าโอ้โหมีขวางหน้าขวางหน้าด้วยครับคุณติ๊บ
โอ้โหดูครับความเป็นมวยไทยนี่ต้องบอกว่าเกือบ 100% ครับแม้ว่าสถิติมวยไทยแค่4ครั้งครับอย่างที่ได้ทราบตั้งแต่ต้นว่าววันชัยนี่มักจะมีสถิติมวยสากลมวยไทยสมัครเล่นมาไม่น้อยกว่า100ครั้งครับออส
พวกนี้ต่อยสมัครเล่นมาหลักร้อยนะครับมวยญี่ปุ่นครับบางคนเห็นแหมชกมวยไทยอาชีพ 4-5 ไฟครับขนมกรุบครับโอ้โห
โอ้โหนี่ไงมอนยันหลัก
นี่ครับ ตอนนี้
กรุบไหมล่ะ
โอ้โหขนมเริ่มจะติดคอแล้วครับถ้าเดินช้านี่เนี่ยครับ เดินช้าเสร็จเลยนะครับเพราะว่าโฮมูระอาวุธวงนอกแกเยอะครับมีทุกอย่างด้วยครับ
จัดจ้าน
อ่าฮะนี่ครับมา แฟนๆบอกมาเปิดหัวก็ทำท่าจะภาษามวยบอกพลิกล็อกพลิกล็อกครับมาแต่ยังไม่รู้นะครับอีกประมาณ
โอ้หมัดอีกเอ้า
ครึ่งยกครึ่งยก ดูมาเดินได้ถอยเป็นด้วยครับนักชกญี่ปุ่นดูครับ ดู มานี่ครับอยู่ในซุ้มของเอวะสปอร์ตยิมแหละครับที่โยโกฮาม่า โอ้โหดูครับมาเสียชัยโตเกียวครับแกนั่งชมอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคุณติ๊บนะ
นั่งดูไปยิ้มไปแล้วครับแบบนี้ครับสัญญาโตเกียวเองก็ร่วมกับทางมวยเด็ก789ครับจัดศึกมวยไทยที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นประจำด้วยครับ
ครับ
เสียชัยต้องจัดคู่นี้นะโคชิวอวันชัยกับด่วน 99 สจโต้งบาจีน
ว้าว
โอ้ถ้าจัดที่ญี่ปุ่นนะ ต้องบอกว่าไม่มีที่ยืนไม่มีที่นั่งไงครับแต่ที่สำคัญต้องเอาบังลีกับบังติ๊บและออสเคโอไปด้วยนะ
โอ้
เหลืออีก1 นาทีครับยกสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โหดูครับว่านี่ครับมาจอมโหดเล็กดูวันนี้มาเหมือนจะ มาหาตัวไม่เจอครับ <laughs> ดูโอ้โหนี่ครับมารับเป็นด้วยครับโอ้โหดูมาขวาไป ดูมาแกเห็นหมดเลยครับ
ก็ต้องบอกว่าน่าจับตาเลยครับนักชกสายเลือดบูชิโดรายนี้ครับ มาไกลจากแดนอาทิตย์อุทัยแล้วก็แม่ไม้มวยไทยศิลปะมวยไทยนี่ต้องบอกว่าพร้อมจริงๆแล้วครับที่จะสู้กับนักมวยไทยในเวทนี้ครับบอส
ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับนักมวยญี่ปุ่นคนนี้จำชื่อไว้เลยนะครับโฮมูระวอวันชัย ฝีมือวงนอกสุดยอดเลยครับแล้วไม่ใช่ว่าในไม่มีนะครับในมีเข่าด้วยครับดูครับตั้งแขน ไม่ธรรมดาครับ เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นสายฟ้ากอสามัคคีครับเจอกับเพชรกาก้าโชติบางแสนนะครับ117แล้วก็คู่รองของเราก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันเลยครับดวล99สจ.ต้งปราจีนครับเจอกับน้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่ง104กับ105แล้วก็คู่เอกยอดธงสจ.ต้งปราจีนเจอเพชรวันชัยบอสังประภัย131ปอนด์วันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับศึกเพชรยินดี ของเสี่ยโบ๊ทของเรานะครับคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ครับเดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
นี่ครับกรรมการสมินครับท่านเดินรับใบให้คะแนนใบแรก ใบที่2ครับ แล้วก็ นี่ครับมุมแดงครับโอ้โหคว้าชัยชนะ2นัดติดต่อกันที่ราชดำเนินเลยนะครับสำหรับโฮมูระว.วันชัยอยากให้จับตาดูเหลือเกินครับ